เมื่อคุณอยากคุยภาษาอังกฤษแต่อ่อนหดัดเฮ้ยเฮ้ยขอทราบกันขอเฮ้ยไปไอ้ How you today? I'm fine. I'm fine. I I like uh French fry. French fry is uh very delicious. Hmm. I I like to fly. To f r y Ah บินบินโอ๊ะไล่กับเบิร์ดเบิร์ดตุ้งชัยเฮ้ยฮีซิงะ อยู่คนเดียวเมื่อตอนเย็นเย็นเป็นจริงได้เพียงชาติมาโอเคเยอ I know I know no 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 I get I get I don't like no I don't like no ปา no no เพนเจ็บเจ็บเพนนะเพนเพนเครื่องบินนอกนอกเพนเพนโอ้ยระบายระบายคันเลย Yes. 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 What's your favorite food? อ่า you what what your favorite food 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 I I like ลอ่า butterfly butterfly ผีเสื้อ butterfly ไอ้ปีงปองไอ้ butterfly ไม้ป g งปอง butterfly butter butter อ๋อเนยเนย fly fly ทอดน้อยทอดโอ y e a h y e a h นี้ย I like the t h e ทอดไอ้ tom and jerry นะ jerry h e a s like เอ่อบัตเตอร์บัตเ and tom y s cat tom ไล่หนูไล่เจอรี่เจอรี่ขโมยเอชิวเอออย่าอย่ what what do you plan to do today i plan to sleeping sleeping อ๋อเ้ยย me too i like to อ่าปิ้งย่างอ่าปิ้งย่างอ่าลูกชิ้นอะลูกชิ้นปิ้งอะมีบ บิดบอเบบี้บอลูกชิ้นสมอสมอสมอเนี่ยอาลท์สมอมันพกพาง่ายดีเวนไอ้ทิปอะขโมยเข้าเขาน่ะก็ก็ไอไลสมอบิ๊ขโมยขโมยโอ้ติปตปหรือว่าสตีปโอ้สตีปว้เจอเฮ้ยกำลังเมรนกา you t เ m o r r o w ส e s s e ีย o u บายบ y e bye บาย